ขายด่วนคอนโดหรูใจกลางสุขุมวิทใกล้ BTS MRT อโศก Royce Private Residence สุขุมวิท 31 พื้นที่กว้างขวางขนาด 176 ตารางเมตร เทียบเท่าบ้านเดี่ยวบนทำเลใจกลางเมือง เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ รองรับทุกความต้องการ 33.5 ล้านบาท คุ้มค่ากับทำเลและขนาด จุดเด่นคือใกล้ BTS อโศก ใกล้ MRT สุขุมวิทเพียง 950 เมตร สะดวกสบาย เดินทางง่าย มีบริการรถรับส่ง หมดกังวลเรื่องรถติด ใกล้มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเหมาะสำหรับนักศึกษาหรือผู้ปกครองที่ต้องการหาที่พักใกล้ลูก ใกล้แหล่งช้อปปิ้งชั้นนำ เช่น Terminal 21 Emporium/Emquartier ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การช้อปปิ้ง ทานอาหาร ครบครัน สะดวกสบาย ลองจินตนาการดูนะครับ ตื่นเช้ามาก็ไปทำงานโดยไม่ต้องเผชิญรถติด ประหยัดเวลา หลังเลิกงานก็ช้อปปิ้งที่ Terminal 21 ผ่อนคลายความเครียด ทานอาหารเย็นกับครอบครัว ใช้ชีวิตใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เทวาอสังหา 096-992-8998 รับฝากซื้อขายอสังหา ผลิตสื่อโฆษณาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอแบบมืออาชีพ ทำโฆษณาไปยังช่องทางต่างๆ อย่างมีคุณภาพ ทำให้ติดผลการค้นหาติด SEO และเรายังทำควบคู่ไปด้วยก็คือการยิงโฆษณาด้วยครับ ส่งผลให้เพิ่มโอกาสในการขายมากยิ่งขึ้น ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันสวัสดีครับ